สวัสดีครับพบกับพี่โตยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะครับผมสว่านไร้สายที่เราจะเอามาเจาะท่อเมนวางสายน้ำหยดกันนะฮะ ได้มาเป็นกล่องกระดาษแบบนี้เลยนะครับ แกะ สิ่งที่ได้ก็คือแบตเตอรี่นะครับผมแบตเตอรี่อันนี้เป็นแบตเตอรี่ขนาดสิบสองโวลต์นะฮะ นี่ครับผม แบตเตอรี่ขนาดสิบสองโวลต์ สองแอมป์นะครับผม แล้วก็ได้อะแดปเตอร์นะครับ ที่ชาร์จแบตเตอรี่นะฮะไม่ได้เป็นแบบแท่นชาร์จนะครับผมแต่ว่าเป็นแบบอะแดปเตอร์ก็คือเหมือนที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือนะฮะเสียบเข้าไปตรงนี้นะฮะ ปึ๊บแล้วก็ชาร์จกับไฟบ้านนะครับ แล้วก็สว่าน โอ้ สวยทีเดียวนะครับผมน่าใช้เลยนะ แล้วก็ได้เหมือนเป็น ดอกไขควงนะครับผมไขควงปากแฉก นะแล้วก็ ปากแบนนะฮะอยู่ในตัวเดียวกันนะครับผม ของแถมก็น่าจะมีแค่นี้นะฮะ นี่ครับผมแล้วก็คู่มือนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับผมอันนี้ครับผม ถือว่า สวยน่าใช้ทีเดียวนะครับ พลาสติกที่ทำมาก็ถือว่า ดีนะฮะไม่ได้ก้องแก๊งเลยนะครับผมถือว่าดีทีเดียวนะฮะเดี๋ยวเรามาประกอบแบตกันดูนะครับผมว่าจะ ว่าจะสามารถใช้งานได้ไหมนะฮะ วิธีใส่นะครับผมแบตเนี่ยมันเป็นแบต ทรงสามเหลี่ยมนะฮะ ตรงที่ใส่ถ่านเขาก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมเหมือนกันนะครับผมอยู่ตรงด้ามจับตัวนี้นะฮะเราก็ใส่ให้มันตรงกันนะครับผมนี่นะฮะ ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับแล้วก็กดเข้าไปเลยนะ อ่ะนี่นะครับ เดี๋ยวมาลองดูว่าใช้ได้ไหมที่เราจะใช้นะครับผมเราต้องมากดกดปุ่มพวกนี้ก่อนนะฮะ นี่ครับผม นี่หมุนแล้วครับ แล้วก็อันนี้ อันนี้หมุนจากซ้ายไปขวานะครับผมส่วนถ้าเรากดทางนี้ ก็จะหมุนจาก ขวาไปซ้ายนะครับผมทีนี้เมื่อกี้เนี้ย เมื่อกี้เนี้ยพี่โตกดแล้วมันแข็งนะฮะ มันกดไม่ไปนะครับผมเพราะว่า เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันค้างอยู่เนี่ย เหมือนมันเป็นล็อกเหมือนมันเป็นตัว ตัวล็อกที่กดนะครับผมตอนแรกก็ไม่รู้นะฮะว่ามันว่ามันสามารถล็อกที่กดได้นะครับผม กดไม่ไปเลยถ้าเราจะใช้นะฮะเราก็ปลดดูถ้าเราจะใช้เราถ้าเราจะใช้เราก็กดตัวนี้หนึ่งทีนะครับผม เราจะให้หมุนไปทางไหนเราก็ กดอันนี้คือขายออกนี่นะครับขายออก แต่ถ้าเราจะต้องการจะหมุนเข้าเราก็กดตรงนี้อันนี้คือหมุนเข้า นี่ครับ แล้วก็มีไฟให้ด้วยนะฮะนี่ครับ มีไฟให้ด้วยนะฮะ ก็ถือว่าเสียงก็น่าใช้ดีนะครับผม เหตุผลที่เลือกซื้อสว่านไฟฟ้าตัวนี้มาใช้งานนะครับผม อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของราคา ราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะถูกมากๆเลยนะครับผม สองร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท หาซื้อได้ง่ายๆจากแอป ช้อปปี้ นะฮะ ก็เหตุผลที่สองก็คือเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ที่เลือกใช้เนี่ยมันจะเป็นแบตเตอรี่ขนาด สิบสอง โวลต์นะฮะ นี่ครับผม แบตเตอรี่ขนาด สิบสอง โวลต์ เหตุผลที่ต้องเลือกใช้แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์เนี่ยเป็นเพราะว่าแบตเตอรี่พวกนี้มันหา มันสามารถหาซื้อได้ง่ายๆในแอป ช้อปปี้ นะครับ ถ้าเราเปิดในแอป ช้อปปี้ ดูเนี่ย แล้วเราพิมพ์คำว่าแบตเตอรี่สว่านไร้สายเนี่ย ขนาด สิบสอง โวลต์เนี่ยจะขึ้นมาก่อนเลย แล้วขึ้นมาหลายล้านมากนะครับผม สิบสอง โวลต์ ยี่สิบสี่ โวลต์ แต่ถ้าเราเลือกขนาดอื่นที่ไม่ใช่ สิบสอง โวลต์ ไม่ใช่ ยี่สิบสี่ โวลต์เนี่ย เป็นพวก สามสิบหก โวลต์ เก้าสิบแปด โวลต์นะ แบตพวกนั้นนะครับผมจะหาซื้อยากแล้วราคาก็แพงนะฮะ อันเนี้ยแบตเนี่ยอยู่ที่ราคาอยู่ที่ประมาณไม่ถึงหนึ่งร้อยนะครับผม อย่างแพงๆเลยก็ประมาณไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับผมก็คือว่าเวลาที่เราใช้ไปนานๆแล้วแบตเสื่อม เราก็สามารถที่จะหาซื้อแบตเตอรี่ เอามาใช้เปลี่ยนเองได้อย่างง่ายๆเลยนะครับผม หาซื้อง่ายในแอป ช้อปปี้ นะฮะ ถ้าเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วนะครับผม แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะซื้อตามเนี่ย พี่โตก็มีคำแนะนำว่าให้เราคิดดูก่อนว่าเราซื้อมาไว้ใช้ทำอะไรนะครับ ถ้าเราซื้อมาไว้ใช้สำหรับเจาะท่อเมน วางสายน้ำหยด เอาไว้สำหรับทำเป็นพวกไขควงไฟฟ้านะครับผม อะไรพวกนี้งานเล็กๆ งานเบาๆเนี่ย พี่โตก็คิดว่ามันสามารถที่จะใช้งานได้นะครับผม แต่ถ้าเราต้องการที่จะซื้อมาใช้งานหนักๆ เช่นเจาะไม้แผ่นใหญ่ๆ เจาะเหล็กอะไรพวกนี้ก็ไม่แนะนำนะครับผม เพราะว่าด้วยความที่ราคามันถูก ถ้าเราใช้งานหนักเนี่ย มอเตอร์มันอาจจะไหม้หรือว่าพังได้นะครับผม มาลองใช้งานจริงกันนะครับผม เดี๋ยวจะเจาะท่อเมนอันนี้นะฮะ เพื่อจะใส่สายน้ำหยดนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับผม เจาะท่อเมนเข้านะฮะ เจาะอย่างง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเรามาใส่วาล์วเปิดปิดเทสน้ำหยดกันนะครับ แล้วก็เอาลูกยางกันซึมใส่เข้าไปก่อนเลยนะฮะหลังจากนั้นก็เอาวาล์วเปิดปิดยัดเข้าไปเลย อ่ะนี่นะครับผม เสร็จละ หลังจากที่ได้ใช้งานเจาะท่อเมนมานะครับ ก็รู้สึกว่าสว่านอันนี้น่าใช้มากๆเลยนะครับผม แรงดีทีเดียวนะครับผม สามารถปรับแรง speed ได้นะครับผม ถ้าถ้าเป็นตัว H นะครับผม อันนี้คือตัว H นะฮะ อันนี้คือจะเร็วมากเลยนะครับผม รอบจะเร็วเลยฮะ ถ้าเรากดน้อยๆ รอบมันก็จะเบา แต่ถ้าเรากดลึกขึ้นลึกขึ้นลึกขึ้นเนี่ย มันก็จะเร็วตามจังหวะนิ้วที่เรากดนะครับผม แต่ถ้าเราอยากให้ช้า เราก็มากดตัวนี้ลง นะครับผม กดตัวนี้ลงเราก็จะเห็น ตัว L นะครับ เนี่ยเราก็จะเห็นตัว L นะฮะ รอบมันก็จะช้า รอบมันก็ช้าลงนะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆกดนะฮะเนี่ย รอบมันก็จะช้า ช้ากว่าเมื่อกี้เยอะเลยนะครับผม แล้วมันก็จะเร็วขึ้นตามแรงกดของนิ้วเรานะครับ เนี่ย ความเร็วกดสุดถือว่าเร็ว แต่ก็ยังเร็วไม่เท่ากับ ตัวปรับ speed นะครับผม อันนี้นี่คือเร็วจุดเลยนะฮะ เนี่ยเร็วมากเลยนะครับ ก็สามารถเลือกใช้งานได้ทั้งสองระบบเลย ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับผม ถ้าเพื่อนๆคนไหนต้องการใช้งานแบบต่อเนื่องนะครับผมก็แนะนำว่าให้ซื้อ แบตเตอรี่เพิ่มอีกก้อนหนึ่งนะครับผม เพราะว่าระยะเวลาในการชาร์จเนี่ยใช้ระยะเวลา นานเหมือนกันนะครับผมประมาณสามชั่วโมง ถ้าสามชั่วโมงเนี่ย การทำงานอาจจะไม่ต่อเนื่องนะครับผม เพราะถ้าเราทำงานต่อเนื่องจริงๆมันก็ใช้ได้ไม่นานนะครับ ถ้าเรามีอีกสักหนึ่งก้อนหรือสองก้อนเนี่ยก็จะดีมากๆเลยนะครับผม หวังว่าคลิปนี้น่าจะพอมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกดติดตาม กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพี่โตด้วยนะครับ สวัสดีครับ